สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมแบงค์รถมือสองทุกรุ่นนะครับ มีรถกระบะราคาเบาๆมานำเสนอสักคันหนึ่งนะครับ เป็นกระบะ4ประตูตัวสูงแท้นะครับเป็น Toyota Vigo Prerunner ปี2007นะครับตัว E รถสวยใสมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นเครื่องดีเซล 3.0 นะครับ คอมมันเร็วเครื่องเดิมๆนะครับเกียร์ธรรมดามีแครี่บอยให้พร้อมนะครับเพื่อนๆพี่ๆสนใจรีบโทรมาเลยนะครับ 249,000 บาทนะครับ สนใจโทร 0⃣9⃣4⃣0⃣4⃣7⃣7⃣9⃣7⃣0 นะครับ มีบริการส่งถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ ไมล์น้อยนะครับไมล์170,000 กิโลเมตรแท้ๆเลยนะครับรถเดิมๆนะครับไม่มีชนหนัก เพื่อนๆพี่ๆใครสนใจรีบเลยนะครับ ราคาเบาๆ มีบริการส่งถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีใช้ยาวๆถึงปี68เลยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภายในสวยสะอาด รถสวยใสพร้อมใช้งาน กระจกไฟฟ้าภายในลายไม้แล้วนะครับ รถเดิมๆมีกล้องหน้าหลังให้พร้อม ใครสนใจโทรติดต่อได้เลยนะครับเบอร์อยู่หน้าช่องแล้วนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ